ช่างแถวบ้านเขาใช้กันนะครับ ผมก็ซื้อมาใช้บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้มาถูกมากนะครับ ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะ ผมได้มา 600 กว่านะครับ จาก 1,700 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ช่างแถวบ้านบอกว่าทนทานนะครับถึกทนทานใช้งานยาวนานนะครับ ทางร้านเขาจะมีใบเลื่อยแถมมาให้นะครับ ขนาด 7 นิ้ว แล้วก็ไม้บรรทัดนะครับ พวกไขควงนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนประกอบกันนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ เอาฝาครอบออกครับ พอเรานะครับหมุนออกแล้วนะครับ ก็ดึงน็อตออกครับ ตามนี้นะครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับ พอน็อตออกแล้วนะครับ ก็ดึงฝาครอบออกครับ ก็จะมีแหวนพวกนี้มาด้วยนะครับ ฝาครอบ ส่วนวิธีการประกอบเลื่อยเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เราก็ต้องบิดคันโยกก่อนนะครับ มาแบบนี้ แล้วก็ประกอบใบเลื่อยเข้าไปครับ นี่นะครับ มันจะลงล็อกเลยครับ ไม่ยากนะครับ แล้วก็ตามด้วยการใส่แหวนครับ นี่ครับ ประกอบเข้าไปแบบนี้เสร็จนะครับ แล้วก็ตามด้วยการประกอบฝาครอบเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นตัวล็อกครับ นี่ครับ เสร็จละ แล้วก็ใส่ฝาครอบต่อเลยครับ ไม่ยากนะครับ การประกอบการใช้งาน นี่ครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนอีกทีครับ นี่ครับ แหวนตัวนี้นะครับ แล้วก็วางลงไปครับ แล้วก็ประกอบน็อตเข้าไปนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก่อนจะหมุนก็กดตัวคันโยกที่หลังนะครับ ด้านหลังเครื่อง ล็อกไว้นะครับ เพื่อตอนหมุนจะได้แน่นนะครับ ไม่หลุด นี่ครับปึ๊บ แล้วก็หมุนเข้าไปครับ ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ นี่ครับ พอหมุนแน่นเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าตัวอย่างนะครับ การใช้งานจริงนะครับ จากการใช้งานจริงอ่ะเป็นยังไงครับ นี่ครับ อย่าลืมนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา นี่นะครับ มีปุ่ม safety ด้วยนะครับ ดูนะครับ การใช้งานครับ ก็คือไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ ตัวนี้ตัดคมนะครับ ตัดง่ายตัวนี้ นี่ครับ ไปนะครับ เรียบร้อยครับ ดูครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยครับ ผมออกแรงนิดเดียวนะครับ ในการผลักไว้ด้านหน้า ในการดันไปนะครับ ดู ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ผมปักตะกร้าไว้ละ ตะกร้าเหลืองนี่เลยครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ ก็ตัดได้สบายนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ดูอีกชิ้นนึงครับ อีกชิ้นงานหนึ่งตัดนะครับ แล้วก็ดันไปครับ นี่เลยครับ เสียงก็ไม่ดังมากนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตะกร้านี้นะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ มีเก็บปลายทาง ของ Reaim นี่นะครับ ง่ายๆครับ 600 กว่า เมื่อก่อนมันแพงมากนะครับ ตัวพวกนี้ ปัจจุบันก็ 500-600 นะครับ เขาจัดโปรอยู่ นี่ครับ ตัวนี้เลย